กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนรุ่นที่ 5 หรือวทจ.5 ที่ได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษาดูงานที่มูลนิธิป่อเต็กตึง ได้กราบสักการะหลวงปู่ไต้ฮงกง และได้รับทราบถึงประวัติความเป็นมาในการก่อตั้งมูลนิธิป่อเต็กตึง รวมถึงภารกิจในการให้ความช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก และประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาวจีนที่มีบทบาทและสืบทอดเชื้อสายกันมาจนถึงปัจจุบันไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน หรือวทจ.รุ่นที่ 5 ศึกษาดูงานณมูลนิธิป่อเต็กตึงสักการะหลวงปู่ไต้ฮงหรือไต้ฮงกง ซึ่งเป็นองค์ดั้งเดิมที่อัญเชิญมาจากจีนเมื่อ 110 ปีที่แล้วเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์หรือหอประวัติ และดูงานภารกิจของมูลนิธิป่อเต็กตึง รวมถึงชมการสาธิตการกู้ชีพกู้ภัย โดยมีคุณอารันเอี่ยมสุรี กรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึง และผู้อำนวยการสถาบัน และประธานหลักสูตรวทจ.บรรยายถึงประวัติความเป็นมา และภารกิจของมูลนิธิป่อเต็กตึง ว่ามูลนิธิป่อเต็กตึงเกิดขึ้นในปี 2453 เป็นช่วงคาบเกี่ยวรอยต่อ ระหว่างปลายรัชกาลที่ 5 กับต้นรัชกาลที่ 6 ตอนนั้นเกิดโรคระบาดในสังคมไทยและมีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก บ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย จังหวะนั้นมีพ่อค้าจีน 12 คน นำโดยนายฮงเตชวนิชหรือหยี่กอฮง หรือบรรดาศักดิ์พระอนุวัตรราชนิยม เป็นคนที่รวบรวมคนจีน 12 คนขึ้นมา แล้วตั้งเป็นคณะเก็บศพไต้ฮงกง ผ่านมา 20 กว่าปี กิจการของคณะเก็บศพเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ และมีงานที่หลากหลาย จึงได้ตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมาในปี 2480 โดยมีนายเหียกงเอี่ยม หรือนายเอี่ยม เอี่ยมสุรี คุณปู่ หรืออากงของคุณอารันเป็นประธานคนแรก คุณอุเทนเตชะไพบูลย์เป็นรองประธาน และเลขาธิการมูลนิธิ หลังจากที่นายเอี่ยมถูกยิงเสียชีวิตที่เยาวราช คุณอุเทนก็เป็นประธานคนต่อมา ทั้งการช่วยเหลือสังคม ก่อตั้งโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ รวมทั้งแพทย์แผนจีน พระมหากรุณาธิคุณของราชวงศ์จักรีที่มีต่อมูลนิธิป่อเต็กตึง เมื่อตั้งเป็นคณะเก็บศพ ในหลวงรัชกาลที่ 6 พระราชทานเงินให้ทุกปี ปีละ 2,000 บาท เทียบกับปัจจุบันประมาณแสนกว่าบาท แล้วทรงมีดำรัสว่า ดีนะ คณะเก็บศพทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้น ปี 2489 มีกบฏเลี้ยพระ ซึ่งเป็นช่วงที่มีความขัดแย้งระหว่างตำรวจกับคนจีนในสำเพ็งเยาวราช เกิดการจลาจลย่อยๆขึ้นมา ในหลวงรัชกาลที่ 8 กับพระอนุชาคือรัชกาลที่ 9 เสด็จประพาสไปเจริญกรุง สำเพ็งเยาวราช ท่านได้เสด็จมาที่มูลนิธิป่อเต็กตึง และโรงพยาบาลหัวเฉียว ปัญหาที่เกิดขึ้นจึงคลี่คลายด้วยดี ปี 2522 ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จมาเปิดอาคาร 22 ชั้น ทรงมีพระราชดำรัสว่า โรงพยาบาลนี้เป็นแห่งแรกที่สามารถลำเลียงผู้ป่วยทางเครื่องบินได้ ปี 2537 เสด็จมาเป็นประธานเปิดโรงพยาบาลหัวเฉียว โดยใช้เวลาอยู่ 2 ชั่วโมง และปลูกต้นโพที่มหาวิทยาลัย ทรงมีพระราชดำรัสกับอธิการบดีและคุณอุเทน ว่าขอให้ทำมหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้ดี โดยพระราชทานเงินให้ ซึ่งเป็นเงินที่นำมาต่อยอดเป็นทุนการศึกษาต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ปี 2548 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเปิดคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว และเปิดชั้น 8 ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นศูนย์ฟื้นฟูอัมพฤกษ์อัมพาตโรคระบบประสาท ซึ่งแต่ละปีจะมีคนเป็นโรคหลอดเลือดสมอง 350,000 คน เสียชีวิตปีละ 35,000 คน ทุกๆ 4 นาทีจะมีคนเป็นอัมพาต 1 คนถ้าเกิดเยียวยาเร็วจะมีโอกาสหายเร็วขึ้น ซึ่งที่นี่รักษาด้วยการฝังเข็มด้วยศาสตร์พิเศษของจีน และเป็นนวัตกรรมของที่นี่ ซึ่งจะมีการช่วยเหลือผู้ยากไร้ให้ได้รับการรักษาฟรีด้วยมีการสงเคราะห์ งานทิ้งกระจาดให้กับผู้ล่วงลับ และนำมาบริจาคให้กับคนยากไร้ งานสุสานฌาปนกิจ ขับเคลื่อนศูนย์อบรมการปฐมพยาบาลฉุกเฉินเบื้องต้น ศูนย์วิทยุกรุงเทพสายด่วน 1418 จุดกู้ชีพกู้ภัย 7 จุดที่ผ่านมาเคยมีปัญหาที่อาสาสมัครแย่งเก็บศพกัน เนื่องจากมีรายได้ ดังนั้นมูลนิธิรู้สึกไม่สบายใจ มีการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ว่าคนเป็นอาสาสมัครได้ต้องเป็นคนที่เลี้ยงตัวเองได้แล้ว ไม่เช่นนั้นจะเข้ามาเป็นอาสาสมัครทำไม เราจึงควรจะมีการคัดเลือกคนที่จะเป็นอาสาป่อเต็กตึงจึงไม่มีอาสาในต่างจังหวัด ยกเว้นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อช่วยสนับสนุนอาสาสมัครจากที่อื่นในแต่ละจังหวัด ศาสตราจารย์พิเศษวิบูลย์ตั้งกิติภาภรณ์ประธานบริษัทที่ปรึกษากฎหมายฟาอีสจำกัดบรรยายเรื่อง สืบสานตำนานลอดลายมังกรในสยาม โดยมีขอบเขตเนื้อหาการบรรยายเกี่ยวกับคนไทยสยามว่ามาจากไหน การผงาดขึ้นของมังกรในถิ่นสยาม บทบาทของลูกหลานพันมังกรในสยาม โดยได้เล่าถึงตำนานพงศาวดารและบันทึกจริง ว่าคนไทยสยามมาจากไหน มังกรผ่านอาณาจักรทวารวดี มังกรลุกประชิดอาณาจักรสุวรรณภูมิและสุโขทัย มังกรล่องเรือมายังกรุงศรีอยุธยา มังกรผงาดขึ้นที่กรุงธนบุรี มังกรร่ายรำเหนือนภากรุงรัตนโกสินทร์ ลูกหลานพันมังกรในสยาม สุดท้ายมรดกตกทอดจากพันมังกรพลัดถิ่น โดยได้หยิบยกงานวิจัยที่เคยทำไว้เรื่องแม่น้ำโขงที่มีความเชื่อมโยงกันกับเผ่าพันธุ์ของกลุ่มคนในยุคต่างๆ ไปจนถึงช่วงเวลาที่คนจีนเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีเรื่อยมาจนถึงยุครัตนโกสินทร์ซึ่งมีทุกราชวงศ์ล้วนแล้วมีเชื้อสายจีน ลูกหลานพันมังกรในสยาม อาทิเจ้าพระยานิกรบดินทร์หรือเจ้าสัวโต พระยาอนุวัตรราชนิยมผู้ก่อตั้งมูลนิธิป่อเต็กตึง หลวงประดิษฐ์มนูญธรรม ดร.ป่วยอึ้งภากร เหียกวงเอี่ยม บุรุษแห่งตำนานวีรชนจีนพ้นทะเล ต้นตระกูลเอี่ยมสุรีเป็นต้น พระยาอนุวัตรราชนิยมต้นตระกูลเตชวนิชหรือหยี่กอหงได้รับพระราชทานนามสกุลจากรัชกาลที่ 9 ว่าเตชวนิชหรือแซ่แต้ในสมัยนั้นคนจีนด้วยการพูดว่า ยามเกิดมีหยี่กอหงยามตายมีไต่ฮงกงแค่นี้พอแล้วเป็นคำพูดที่ติดปากคนแต้จิ๋วในยุครัชกาลที่ 6 ปัจจุบันบ้านของหยี่กอหงก็คือสถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัย ส่วนเหียกวงเอี่ยมในปี 1936 ได้เป็นประธานหอการค้าไทยจีนเพราะเคลื่อนไหวช่วยเหลือประเทศจีนต่อต้านญี่ปุ่นเป็นคนเดียวที่อยู่ในศิลาจารึกที่ซีอานจำเป็นต้องพลีชีพเพื่อชาติขยายการต่อต้านญี่ปุ่นเพื่อกู้ชาติภายหลังถูกลอบสังหารเสียชีวิตคำกล่าวกับภรรยาก่อนสิ้นลมหายใจก็คือแม้ฉันจะตายไม่ต้องเสียใจจีนจะต้องชนะแน่นอน ภรรยาของท่านปัจจุบันคือคุณย่าของคุณอารันเอี่ยมสุรีซึ่งท่านได้เขียนข้อความถึงสามีเช่นกันว่าท่านพลีชีพเพื่อชาติฉันต้องอยู่เพื่อบ้านอาลัยสามีแต่ต้องเลี้ยงดูลูกชีวิตนี้ต้องจำทนอยู่ต่อไป คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลประเพณีวัฒนธรรมเศรษฐกิจของจีนได้จากหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนรุ่นที่ 5 หรือวทจ.5 ที่รายการคนหลังข่าวจะนำเสนอเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ